สวัสดีครับช่างเอ๋ทำได้ครับวันนี้ช่างเอ๋จะมาเสนอคลิปนะครับเกี่ยวกับการสูบน้ำขึ้นบริเวณ เขานะครับ ซึ่งมีความยาวประมาณ200 เมตรนะครับความลาดเอียงประมาณ 30 องศา สูบน้ำลึกลงไปในบ่อประมาณ 8-10 เมตรนะครับ ซึ่งตอนนี้เวลา บ่าย 2 โมงครับ โดยการสูบน้ำด้วยวิธีการใช้แผงโซล่าเซลล์นะครับ1แผง 390 วัตต์ร่วมกับปั๊ม ชัก 1 นิ้ว แล้วก็ ร่วมกับปั๊ม Universal นะครับหรือปั๊มมหัศจรรย์นะครับ ซึ่งตอนนี้บริเวณปลายท่อนะครับ น้ำแรงมากนะครับเพื่อนๆสังเกตดูนะครับ อันนี้ความ ขนาดเรามือปิดนะครับยังไม่อยู่เลยนะครับ ตอนนี้ระยะทางจากบ่อที่สูบนะครับ200 เมตรขึ้นเขานะครับเพื่อนๆเดี๋ยวช่างเอจะพาไปดู แหล่งพลังงานนะครับมอเตอร์กับปั๊มชักที่ดูดบริเวณด้านล่างนะครับ เพื่อนๆ FC ตามช่างเอมาดูเลยนะครับ น้ำแรงขนาดไหนนะครับ มาดู ด้านล่างเลยนะครับ ครับผมเพื่อนๆมาดูครับแหล่งพลังงานที่สูบน้ำขึ้น เมื่อสักครู่นะครับ ปลายสายที่ 200 เมตรนะครับ นี่คือ ใช้ท่อ PE นะครับ ขนาด 6 หุนนะครับ สูบ ต่อสายน้ำจากปั๊มชักนะครับ ขึ้นบริเวณเนินเขาครับ ความยาว 200 เมตรโดยใช้แผงโซล่าเซลล์นะครับ ขนาด 390 วัตต์นะครับ กระแส max อยู่ที่ 9.45 แอมป์นะครับ แล้วก็แรงดันอยู่ที่ 40 โวลต์นะครับ บวกลบด้วยนะครับ บวกลบ 2 โวลต์นะครับ มาดูต้นกำเนิดจริงๆนะครับ ซึ่งจะมีเทคนิคให้เพื่อนๆ ที่ทำแล้วน้ำไม่ขึ้นนะครับ เดี๋ยวช่างเอ๋บอกวิธีการนะครับว่า ช่างเอ๋ใช้อะไรบ้างครับ ตอนนี้มาดูด้านในนะครับ เดี๋ยวดูช่างเอ๋จะวัดไฟนะครับ ตอนนี้แดดไม่ค่อยมีนะครับ ไฟตัวนี้ได้ 3.39.4 นะครับ มอเตอร์ก็หมุนเอื่อยๆนะครับ เหมือนกับ แรงดันน้ำที่ออกมาด้านบนก็แรงนะครับ ขนาดหมุนเบาๆนะครับด้วยเทคนิคอย่างนี้นะครับปั๊มตัวนี้ช่างเอได้ DIY นะครับ ดูคลิปของช่างเอนะครับ เป็นของยี่ห้อซีเมนต์นะครับ แล้วก็ปั๊มชัก 1 นิ้วนะครับ ซึ่งซื้อจากร้านของเก่านะครับ ด้วยงบประมาณ 2 ตัวนี้ก็ 1,000 นะครับ รวมทั้งแผงด้วยนะครับ พร้อมสายก็ ตกประมาณ 4,500 บาทนะครับ ไม่รวมท่อนะครับ เทคนิค เคล็ดลับนะครับในการดูดน้ำลึกนะครับ สังเกตดูครับบริเวณท่อดูด นะครับ เราจะใช้ข้องอ 90 นะครับ ให้ใช้ข้องอ 45 นะครับ มันจะมีเหตุผลอยู่นะครับทำไมเราใช้ ข้องอ 45 นะครับ เพราะว่า หลักการนะครับ เวลาเราดึงน้ำขึ้นจากที่สูงนะครับ เมื่อมีสิ่งกีดกั้นนะครับ อย่างเช่นเราดึงมาแล้ว น้ำ ดึงขึ้นมามีการ แรงดันน้ำมีการหักเหหรืองอ ครับไม่ไหลลื่นนะครับอย่างเช่นข้องอ90นะครับก็จะทำให้สูญเสียพลังงานเยอะนะครับ ก็จะมีพลังงานส่วนหนึ่งที่จะ ไปดูดน้ำ ขึ้นมาครับ ปั๊มของเราก็จะทำงานหนักแล้วก็แรงดันน้ำที่ปลายสายก็จะไม่แรงหรือจะไม่ออกก็ได้นะครับโดยใช้ข้องออย่างนี้นะครับ45องศานะครับช่างเอ๋ได้ทดลองแล้ว ขึ้นแน่นอนนะครับแล้วก็ส่งไกลด้วยแต่ก่อนช่างเอ๋ใช้ข้องอ90นะครับ น้ำไม่ขึ้นเลยครับขึ้นไปประมาณ100 เมตรเนี่ยน้ำก็ไม่แรงด้วยนะครับหลังจากเปลี่ยนเป็นข้องอ45นี่น้ำแรงมากนะครับ หลักการนี้เราไปใช้น้ำบ่อนะครับหรือน้ำ บาดาลก็ได้นะครับซึ่ง ถ้าเป็นลักษณะงอ90นะครับให้เพื่อนๆใช้ข้องอ45องศา2ตัวนะครับ ค่อยๆงอลงครับ คือข้องอ2ตัวก็จะเท่ากับ40 90องศานะครับ ครับ แต่ว่าเราจะใช้ระยะเวลาที่ไกลนิดหนึ่งนะครับ ทีนี้น้ำก็จะไหลลื่นครับสำหรับท่อดูดนะครับ อันนี้ความลึกประมาณ9 เมตรนะครับ9 ถึง 10 เมตรนะครับเพื่อนๆดูดขึ้นมาแล้วก็ใช้ปั๊มชักนะครับ เป็น1 นิ้วหลักการอีกอย่างหนึ่งนะครับเราใช้แอร์แวร์นะครับ ห่างจากตัวปั๊มนะครับช่างเอคำนวณแล้วนะครับว่า สูตรของวิธีของช่างเอนะครับต้องใช้ความ ยาวที่ประมาณ80 เซนติเมตรนะครับจากท่อ มาหาปั๊มนะครับ จาก AV นะครับทีนี้ AV นะครับเราใช้ท่อ2 นิ้วนะครับขนาดความยาวประมาณ50 เซนติเมตรนะครับ แล้วก็ใช้ท่อรถ มาเป็น1 นิ้ว ใช้3ทางนะครับทีนี้ระยะทางของ AV 2 ตัวนะครับคือประมาณ40 เซนติเมตรถึง50นะครับ ระดับนี้คือแรงดันน้ำนี่ดีครับแล้วปั๊มทำงานไม่หนักนะครับ ความยาวของแอร์แวร์ก็2ตัวก็เท่ากันนะครับ หลังจากนั้นก็เราก็ดึงเดินท่อ1 นิ้วไปนะครับอย่าเพิ่งไปลด6 หุนนะครับดึงไปประมาณ2 เมตรครับ2 เมตรแล้วก็หลังจากนั้นเราก็ลดครับเพื่อเพิ่มแรงดัน โดยใช้6 หุนนะครับ ก็ต่อ6 หุนมา สักระยะประมาณ30 เซนติเมตรแล้วก็ใช้ เช็ควาล์วนะครับเช็ควาล์ว6 หุนนะครับ ตัวนี้ก็130 บาท ครับ FC แล้วก็ดึงต่อจากท่อ6 หุนไปหาข้อต่อ PE นะครับ สังเกตดูครับเป็นข้อต่อ PE ขึ้นไปความยาวของช่างเอ๋นะครับ ดูจากนี้จะเป็นเนินเขาขึ้น30 องศานะครับ200 เมตรนะครับน้ำแรง ขนาดแดดไม่มีนะครับแดดอ่อนนะครับเพื่อนๆด้วย อุปกรณ์ที่ประหยัดนะครับ ต้นทุนจริงๆนะครับ ถ้ารวมไม่รวมท่อก็ 4,500 บาทเองครับเพื่อนๆแล้วก็อายุการใช้งานก็ค่อนข้างจะยาวนะครับสำหรับมอเตอร์ตัวนี้นะครับ เพราะว่าเขาอยู่ในเครื่องซักผ้านี่ก็ประมาณ ตัวนี้ก็ประมาณเกือบ 20 ปีนะครับสำหรับมอเตอร์ Universal ยี่ห้อ Siemens นะครับ ที่ช่างเอทำคลิปไว้นะครับ รุ่น WM12S460TH นะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้ความเร็วรอบก็ไม่สูงนะครับ แรงดันไฟอยู่ที่ 34 โวลต์นะครับ แต่ว่าให้แรงดันน้ำค่อนข้างจะสูงนะครับ ถ้าแดดออกเยอะๆนะครับช่างเอจะมาอัปเดตให้ดูนะครับว่า เขาจะได้ปริมาณน้ำ กี่ลิตรต่อนาที หรือว่าเราคำนวณเป็นถังนะครับ 2-3,000 ลิตรใช้เวลาเท่าไหร่นะครับ ซึ่ง พลังงานตัวนี้เราลงทุนครั้งเดียวเราคุ้มเลยนะครับเพื่อนๆพอแดดไม่มีเขาก็จะปิด แต่จริงๆนะครับช่างเอได้คำนวณแล้วนะครับว่า ถังหนึ่งประมาณ 1,000-2,000 ลิตรนะครับ เราจะใช้เวลาประมาณไม่เกิน 2 ชั่วโมงนะครับ ในการสูบ ใส่แท้งนะครับ โดยใช้ เราจะใช้วงจร ตั้งเวลานะครับช่างเอซื้อวงจรตั้งเวลาจาก Lazada มานะครับ เพื่อน เราจะ DIY อุปกรณ์ที่มีอยู่ในท้องตลาดนะครับ ในการควบคุม ปั๊มตัวนี้นะครับ บางคนเนี่ยเขาใช้ปั๊มทำงานตลอดนะครับช่างเอไม่แนะนำนะครับ เพราะว่าบางที ตอนที่เขาแดดอ่อนนะครับ เขาไม่หมุนนะครับ กระแส ส่วนหนึ่ง วัตต์ส่วนหนึ่ง พลังงานที่สูญเสียก็จะไปตกคร่อมที่ขดลวด มอเตอร์นะครับ นะดังนั้นเราต้องเลือกเวลาที่แดดออกเยอะๆนะครับ ในช่วงประมาณ 5 โมงเช้าถึงบ่าย 2นะครับ ในการ สูบน้ำขึ้นแท้งด้วยระบบน้ำหยดครับ ซึ่งเจเอจะทำระบบน้ำหยดใส่ต้นทุเรียนนะครับ110 ต้นในพื้นที่ 5 ไร่นะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับว่าต้นทุนถูกมาก ท่อ PE ที่ช่างเอซื้อนะครับ ความยาว 200 เมตรนี่ก็ตกประมาณ 1,200 บาทครับ ส่วนท่อย่อยท่อแขนงนะครับ ที่เราจะไป ทำระบบน้ำหยดให้ต้นทุเรียนอายุ 1 ปีครับ เราก็ใช้ท่อเล็กลงมานะครับสำหรับ ปล่อยด้านบนนะครับ ด้านบนก็จะเป็นท่อ1 นิ้วนะครับ ซึ่ง จะปล่อยจากแท้งลงมาแล้วก็ซอยด้วยท่อ สี่หุ่นนะครับ เพื่อจะรีดแรงดัน ครับ โดยที่น้ำก็เราจะไม่ได้ใช้เยอะนะครับ ระบบน้ำหยดนี่ไม่จำเป็นต้องใช้น้ำเยอะนะครับ ตู้ control เบรกเกอร์นะครับ รอบต่ำๆนี่น้ำแรงมากนะครับ นะครับ ยังไงเดี๋ยวช่างเอเดินระบบน้ำได้สมบูรณ์แล้วนะครับระบบน้ำหยดเนี่ยช่างเอจะมาอัปเดตให้ดูนะครับสำหรับ การให้น้ำต้นทุเรียนด้วยงบประมาณที่แสนถูกนะครับ ช่างเอคิดว่าถ้ารวมท่อแล้ว ไม่น่าจะเกิน 7-8 พันนะครับ รวมอุปกรณ์ทุกอย่างเลยนะครับ ไม่รวม 7,000นะไม่น่าจะเกิน 7-8 พันนะครับ สำหรับท่อย่อยท่อแขนงแล้วก็ข้อต่อนะครับซึ่งเราทำเองก็ต้นทุนถูกแต่เพื่อนๆถ้าไปใช้ระบบที่ ราคาแพงๆหรือไปให้ช่างติดตั้งเองนะครับช่างเองรับรองว่าแพงมาก <laughs> อย่างน้อยก็ต้องมี 3-4 หมื่นนะครับสำหรับ ปั๊มแรงดันขนาดนี้นะครับ ยังไง เพื่อนๆสนใจครับคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับวิธีการสั่งซื้อและวิธีการ DIY ของมอเตอร์นะครับช่างเอได้ทำคลิปไว้ก่อนหน้านั้นแล้วนะครับ สำหรับการซ่อมปั๊มนะครับซึ่ง ส่วนใหญ่ช่างเอจะซื้อไป มาจากร้านของเก่านะครับ ที่ เขาหมดประโยชน์แล้วแล้วก็มา ซ่อมบำรุงใหม่นะครับด้วยงบประมาณแสนถูก ชุดนี้ ชุดละ500ก็ตกไป1,100นะครับ ถูกมากครับ ยังไงคลิปนี้ ช่างเอก็จบ นำเสนอเพียงแค่นี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามช่างเอทำได้ด้วยนะครับคลิปมีประโยชน์ทั้งนั้นนะครับแต่บางทีช่างเอก็ พูดไม่ค่อยคล่องนะครับ <laughs> เพราะบางทีก็พูดภาษาเลยเป็นภาษาไทยไทยเป็นเลยนะครับเพื่อนๆครับสวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่างเอด้วยนะครับ